สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับอ่าช่วงนี้ก็ฮอตเหลือเกินครับฮอตเหลือเกิน ช่วงนี้ก็พบกันอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ อ่าวันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดสุนประชาสรรค์นะครับ ก็ซอยโชคชัยสี่ บริเวณโรงเรียนสตรีวิทย์สองครับผมก็ยังอยู่ในละแวกนี้ครับ <laughs> โรงเรียนสตรีวิทย์สองครับ ก็ระยะทางเหมือนเดิมครับ จะเห็นได้เลยว่าอยู่ใกล้เคียงกับจุดที่ปล่อยเมื่อวานนี้นะครับ บริเวณทุ่งทานตะวันนะครับนี่นะครับ ทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวันนะครับ แล้วก็เดอะวอล์กก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ วัดสุนเมื่อเช้าที่ผมไปปล่อยก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ ใกล้เคียงกับโรงเรียนสตรีวิทยาสองนะครับโอเค ก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าวันนี้ อ่าผมก็ใส่ห่วงให้แค่สามตัวนะครับ จี พี เอส ก็มีไอ้ขายาวแล้วก็ ไอ้หัวแดงแล้วก็โก้5วันนะครับ ไอ้ไอ้ไฝผมไม่ได้ใส่มันนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ไอ้ไฝเนี่ยวันนี้มันจะเป็นวันที่มันต้องไข่ใบที่สองนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เอามันไปด้วยนะครับ เราต้องเราต้องโปรเทคสุขภาพของมันนะครับ เพราะว่า เราจะทดลองจะทำงานกับสัตว์ เราก็จะต้องให้เกียรติมันด้วยครับ ด้วยการที่ไม่ไม่ทำให้มันบาดเจ็บนะครับ ต้องดูแลมันหน่อยนะครับ โอเค ตรงจุดนี้ผมก็ ต้อง ต้องดูแลมันก็คือวันนี้ไม่เอามันไปนะครับ ก็จะมีเที่ยวไปก็จะมีไอ้ขายาว โก้5วัน ไอ้หัวแดง ขาวโทมัส ไอ้ติง อ่าเมียลูกของเมียเพื่อไอ้ติง แล้วก็ไอ้โชคดีนะครับ ครับก็ทั้งหมดอ๋อมีนกของพี่เพิ่มศักดิ์ตัวหนึ่งครับผมปล่อยแล้วมันเชื่องครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือเมียเพื่อนไอ้ติ่งนะครับ ผมก็เลยเอาไปปล่อยด้วยครับ วันนี้เอาไปปล่อยด้วย แต่ยังไม่กลับมาครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่กลับก็ไม่เป็นไรครับ คือเคยปล่อยไปแล้วครั้งหนึ่งมันกลับมาฮะมันหายไปวันหนึ่งแล้วก็กลับมา ผมก็ให้ข้าวมันกินมันก็ แล้วก็ตะครุบมันได้ที่บ้านเนี่ยแหละครับ มันเชื่องฮะมันค่อนข้างเชื่อง ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะกลับมา หรือว่าถ้าจะไม่กลับก็กลับไปกรงเก่าก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค ก็เป็นการทดลองไปอีกแบบหนึ่งในตัวนะครับ วันนี้ก็ระยะทางเหมือนเดิมครับผม ระยะทางก็ สิบ กิโลเมตรครับ โดยประมาณนะครับประมาณนี้ก็อาจจะเลยนิดหน่อยครับ วันนี้ก็ตั้ง departure time ไป เจ็ดโมงห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไปถึงก็โอเคครับ ถึงก่อนเวลานิดหน่อยครับ ก็ปล่อยมันที่ลานจอดรถของวัดสุนนะครับ อาตอนประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบเอ็ด นาทีครับ เจ็ดโมงห้าสิบเอ็ด นาทีก็นกก็ต้องบินตามเส้นทางนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็จากวัดสุนก็บริเวณนี้นะครับ ลานจอดรถก็ประมาณตรงนี้เลยนะครับ ช่วงนี้มันก็จะต้องบินเนี่ยนะครับ ผ่าน The Walk นะครับ ตามเส้นทางที่ที่ผมคิดนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงมันจะบินยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ มันก็จะต้องบินเนี่ยนะครับ ผ่านถนนรามอินทรามานะครับ แล้วก็ผ่านถนนมอเตอร์เวย์ แล้วก็ตัดเข้าซาฟารีเวิลด์เหมือนเดิมครับผมตามเส้นทางที่ คุ้นเคยของนกแล้วก็ที่เราคาดเดานะครับ ก็ตัดผ่านซาฟารีเวิลด์นะครับ ตอนนี้ก็เห็นซาฟารีเวิลด์นะครับ ใหญ่มหึมาครับ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆสักหน่อยครับ แล้วก็มาถึงหมู่บ้านผมนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูเลยนะครับ นกก็จะได้เห็นภาพ นกอาจจะได้เห็นภาพที่เตี้ยกว่านี้นะครับ เพราะมันก็บินแค่ไม่กี่เมตรเองนะครับ ร้อยเมตรในช่วงแรกตามที่เรามีข้อมูลนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ กว่าเมตรในระดับเพดานบินการเดินทางนะครับ แม่พูดเหมือนเครื่องบินเลยครับ <laughs> แต่ก็อันนี้เป็นภาพจาก Google Earth ก็จะสูงกว่าความจริงเป็นกิโลครับ อันนี้น่าจะเป็นระดับกิโลหรือไม่ก็ร่วมๆกิโลเนี่ยแหละครับ ภาพที่เราเห็นในจอ Google Earth ในจอเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาดู เข้าสู่โปรแกรม สกายลีดเดอร์ กันเลยดีกว่าครับ ว่าวันนี้เส้นทางของพวกมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลงเข้าไปที่ สกายลีดเดอร์ เลยนะครับ มาแล้วครับ ผมก็เตรียมข้อมูลไว้แล้วครับ เรียบร้อยครับวันนี้ เตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ ก็วันนี้มี มีความ คาดเคลื่อนหน่อยครับ โอ้โหครับ วันนี้ติด จี พี เอส ให้สามตัวนะครับ ก็จะมีหัวแดงนะครับ หัวแดงนี่ก็จะใช้สีเขียวนะครับ ก็ ดูตามมุมล่างซ้ายมือของจอเลยนะครับ ส่วนโก้ห้าวันก็ จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ขายาวก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ผมก็ตั้งชื่อทริปนี้ว่าวัดสุนนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วเราก็จะได้สามารถจัดหมวดหมู่ซีรีส์ของมันเพื่อที่จะใช้ในการศึกษาในอนาคตได้นะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมดูตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างจะถูกเก็บไว้ใน สกายลีดเดอร์ ใน Account ของเรานะครับ เราสร้างเราซื้ออุปกรณ์เข้ามาแล้วเราก็สร้าง Account นะครับ ตามที่ข้อมูลที่เขาเคลมว่าข้อมูลของคุณจะไม่สูญหายไปไหน มันจะอยู่ในนี้ตลอดไปก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เราจะเก็บไว้ศึกษาได้ตลอดไปเลยนะครับ อันนี้ก็ตามคำที่เขาเคลมไว้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการบินของพวกมันเลยดีกว่านะครับ อ่าผมก็ได้ draw ไว้นะครับ ก็มาดูกันเลยครับ วันนี้ก็อ่าเข้าสู่แผนที่กันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะพยายามเคลื่อนเมาส์ให้น้อยที่สุดนะครับ <laughs> วันนี้วันนี้สีเหลืองโก้ห้าวัน โก้ห้าวันเกิดอะไรขึ้นกับโก้ห้าวันครับผมวันนี้เพราะว่าผมกลับมาถึงบ้านแล้วมันยังไม่ถึงบ้านเลยนะครับ โก้ห้าวัน เราจะเห็นได้เลยว่าเส้นสีเหลืองก็คือเส้นของโก้ห้าวันนะครับ แก แกไปไหนมาโก้ห้าวัน แกเกิดอะไรขึ้นกับแก เดี๋ยวอ่าเราลงซูมเข้าไปนะครับ ดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ จุดเริ่มต้นก็สามตัวออกตัวพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวให้เป็น satellite นะครับ ก็คือนี่ครับลานจอดรถของวัดสุน วัดสุนนะครับ วัดสุนชื่อเต็มอะไรผมก็ยัง วัดสุนประชาสรรค์ละมั้งครับนี่ฮะเห็นตรงมุมล่างนี่ครับโอเค วัดสุนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานผมอยู่ที่ลานจอดรถของวัดสุนแล้วผมก็ปล่อยมันนะครับ ก็เหมือนครับเส้นทางก็เหมือนตามนี้แหละครับ มันก็บินราวๆนี้นะครับราวๆนี้เลย อ่าจริงๆผมถ่ายผมเอากล้องมือถือวันนี้ผมใช้กล้องมือถือนะฮะยกขึ้นถ่ายนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ค่อยได้ใช้มือถือถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรเท่าไหร่ครับ ลืมกด record ครับ <laughs> ก็เลยไม่มีภาพตอนนกบินนะ จริงๆถ่ายนะถือถือยกขึ้น เอากล้องเอามือถือส่ายไปส่ายมานะ แต่ว่าลืมกด record เพราะว่าผมผมไม่ค่อยได้ใช้มือถือในการถ่ายภาพครับผมจะใช้กล้องประจำตัวกล้องปกติของผมนะครับ ก็เลยไม่มีภาพมาประกอบนะครับ ก็ดูตรงนี้กันไปเลยนะครับ แต่มีภาพบางส่วนครับมีภาพตอนที่อยู่ในรถนะครับ แต่ตอนปล่อยออกบินไม่มีนะครับ โอเคเราก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ตามที่ผมถ่ายภาพไว้นะครับ ผมจำได้ว่านกมุ่งหน้าไปทางตะวันออกก็คือด้านขวามือนี่เลยนะครับ ก็คือมันจะสวนพระอาทิตย์ไปทางนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศครับ เมื่อมันเมื่อมันเหมือนมันพอตั้งสติได้มันก็จะเปลี่ยนทิศมาทางนี้ก็ถูกต้องเป๊ะๆเลยครับ แล้วมันก็มุ่งหน้าสามตัวเลยนะครับสามตัวไปเทลเดียวกันลายเดียวกันเลยนะครับ ก็ผ่าน อ่าผ่านถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือประเสริฐมนูกิจนะครับวันนี้ดู Google แล้วก็ ได้เห็นชื่อมันพอดีครับ ถนนประเสริฐนว มนูกิจนะครับ ก็คือเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะครับ โอเค ผมจะพยายามเคลื่อนเมาส์ให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วมันก็มุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงขึ้นเหนือนิดหน่อยนะครับ เฉียงขึ้นเหนือนิดหน่อย เดี๋ยวดูซินี่ The Walk อยู่ตรงนี้นะครับ The Walk แต่มันวันนี้มันไม่ผ่าน มันไม่เอา The Walk นะครับ มันตัดด้านหลังเลยครับ ตัดด้านหลังมานี่เลยนะครับ แล้วก็มาหักเลี้ยวตรงนี้นิดนึงอ่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นลายที่มันเคยบินแน่นอนเลย เดี๋ยวผมจะลอง The Walk มาสักอันหนึ่งนะครับ ลอง The Walk มาสักอันหนึ่ง ปาบเข้าให้มายังมายัง The Walk โชว์หน่อย โอเค The Walk เอาสีอะไรดี เอาสีอื่นดีกว่า The Walk เอาสีแดงนะครับ The Walk เอาสีแดง The Walk สีแดง ป้าบเราจะได้เห็นผมเอาเอาลายของ The Walk มาเป็นสีแดงนะฮะมาประกอบนะฮะให้ดูนะครับ เราก็จะได้เห็นเลยว่านะครับว่าวันนี้มันก็บินลายคล้ายๆเดิมนะครับนะครับ พอเข้าสู่ตรงนี้นะฮะตรงจุดตรงนี้ ก็เข้าสู่เส้นทางของมันแล้วครับ เข้าสู่เส้นทางแต่ว่าวันนี้มีแหลมขึ้นไปนี่หน่อยครับ แหลมขึ้นไปครับ เลยเลยจุดที่มันเคยจะต้องเลี้ยวเปลี่ยนทางนะครับ เอ่อแหลมขึ้นไปตรงจุดนี้เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะฮะขออนุญาตดูเดี๋ยวขอซูมออกก่อนหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีสีเหลืองของโก้ห้าวันนะครับ เอาละครับเอาละครับ สีเหลืองก็มา ถึงจุดนี้นะครับ ตรงนี้อะไรเอ่ยตรงนี้ satellite หนองตากแห้งหนองตาแห้ง ซอยสุขาภิบาลห้านะครับเสร็จแล้วเนี่ยสองตัวก็คือโก้หัวแดงกับขายาวเนี่ยเขาก็กลับลำลงมานะฮะมาที่หมู่บ้านสยามธรณีนะฮะ ก็คือกลับ คุมกลับมาลายที่มันเคยบินนะครับลายที่มันเคยบินนะครับแต่มีแต่โก้ห้าวันนะครับ ไม่ยอมกลับตัวนะครับนี่ครับโก้ห้าวันนี่หลงคิดว่าหลุดฝูงแล้วก็หลงครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโก้ห้าวันครับ โอ้โหโก้ห้าวันนี่ครับบินแหลมมาถึงนี่เลยนะครับหมู่บ้านสุภลักษณ์ ซอยเพิ่มสินยี่สิบเก้านะครับเสร็จแล้วก็พุ่งต่อมา ที่ วัด โครงการเคหะเพิ่มสินนะครับ แล้วก็วกวนอยู่แถวนั้นนะครับเสร็จแล้วก็แหลมต่อมาครับแหลมต่อมาที่ นี่ครับอันนี้อะไรบ่อตกปลา บ่อตกปลาถนน บ่อตกปลาบึงบึกบึงบึก ที่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับบ่อตกปลาบึงบึกโอ้วันนี้โก้ห้าวันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็บินวนไปวนมานะครับนี่บินวนกลับมานี่อีกนะครับบินวนกลับมาตรง ตรงหมู่บ้านสยามธรณีนี่อีกนะครับเสร็จแล้วก็ยังไม่เข้าลายนะครับวนมานี่อีก วนกลับไปคลองถนนอีกนะครับเสร็จแล้วก็ตัดมานี่เลยครับนี่มาไกลสุดอยู่ที่นี่เลยครับ เอ่อ ทุ่งนาตัดมอเตอร์เวย์นะตรงนี้คือมอเตอร์เวย์ทุ่งนาด้านหลัง หมู่บ้าน เค ซี เจ็ด ถนนไทยรามันนะครับ เสร็จแล้วถึงจะวนกลับมาบ้านด้านนี้นะครับด้านผ่านสนามกอล์ฟซาฟารีแล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ โอ้วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับโก้ห้าวันครับก็ ก็น่าศึกษาครับเราก็จะเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้นะครับ มันมาถึงบ้านตอนกี่โมงเนี่ยโก้ห้าวันเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับโก้ห้าวัน พุ่งมาถึงบ้านนี่กี่โมงเนี่ย แปด เก้าโมงแปดนาทีครับโอ้เกิดอะไรขึ้นกับโก้ห้าวันครับเกิดอะไรขึ้น โก้ห้าวันวันนี้หลุดหลุดลายนะครับ ส่วนสองตัวก็คือไอ้ขายาวกับไอ้หัวแดงนี่เขาก็เคียงคู่กันมาเลยนะครับเข้าลายเดิมๆครับเข้าลายเดิมๆเสร็จแล้วก็มาบรรจบนี่ครับ เค ซี ห้า เหมือนเดิมครับล่องของเขาเลยนะครับตรงนี้ครับ บริเวณหมู่บ้านเสนาวิลล่าแปดแล้วก็หมู่บ้านเค บุษลินรามอินทราฮะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมตรงนี้ลายเดียวกับกันกับของ The Walk เลยนะครับเดี๋ยวเราจะดูของเกษตรซะหน่อยฮะดูของเกษตร อ่าเป็นสีเอาสีอะไรดี ยังเหลือสีอะไรอีกบ้างเนี่ยที่ยังไม่ใช้สีน้ำตาลนะครับ อ่าเทลของ ขายาวมอเกษตรจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวเราให้มันดรอกันนะครับมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับสีน้ำตาลก็คืออันนี้อันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นี่คือล่องของเขานะครับล่องของนกผมก็คือผ่าน เค ซี รามอินทราห้าหมู่บ้านบุษลินนะครับแล้วก็ บินผ่านซาฟารีเวิลด์ครับเหมือนเดิมเข้าสู่บ้านครับ นี่คือลายปกติของเขาเลยที่ผมเคยพูดไว้ว่านกผมเนี่ยไปใช้บริการ Safari World บ่อยมากครับ ไม่รู้ไปทำไมมันก็คงคุ้นเคยครับ ก็คือบินผ่านตรงนี้ตลอดนะครับ แต่วันนี้โก้ห้าวันเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ โอเค เดี๋ยวเราไปดู สามตัวกันในวันนี้นะครับ ว่ามันทำสถิติการบินอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็คือระดับความสูงกับ speed นะครับ เอาครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ คงต้องดูทีละตัวแล้วจำเอาแล้วกันนะครับ เอาหัวแดงก่อนนะครับ วันนี้หัวแดงเป็นไงบ้าง วันนี้ปล่อย เจ็ดโมงห้าสิบ หัวแดง ทำ speed สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า นะครับ ความสูง เก้าสิบหก เมตรครับ หัวแดงไม่เคยบินในระดับ ร้อย เมตรเลยนะครับ เออ เป็นที่น่าสังเกตนะครับ ก็คือทำ speed สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า เมตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็ทำความสูงสูงสุด เก้าสิบหก เมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเหมือนเดิมไหมหลังจากพุ่งขึ้นไปสูงสุด เหมือนเดิมเลยครับ พอนี่ครับ ความสูงสูงสุดคือ เก้าสิบหก เมตรเนี่ยนะครับ แล้วก็เริ่มลดระดับลง แล้วก็อัตราความเร็วเพิ่มขึ้นครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่คือสูตรที่นกพิราบใช้บินเพื่อเร่งความเร็วนะครับ แล้วก็ลดความเร็วลดความสูงลงเรื่อยๆนะครับ นี่คือสูตรของมันเลยครับ โอเค เสร็จแล้วก็โก้โก้ อ่าเอาขายาวก่อนดีกว่า โก้มันหลุดลายไปเราอาจจะมีรายละเอียดมากกว่านั้น เอาขายาวก่อนนะครับ ขายาวเป็นไงบ้าง ขายาว หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด เมตร หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดจุดเจ็ด เมตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็ทำความสูงสูงสุด เก้าสิบสี่ เมตร จะเห็นว่าวันนี้นกไม่ขึ้นไปถึงร้อยนะครับ อาจจะด้วยความที่ว่าชำนาญแล้วไม่ต้องการดูลายมาก ไม่ต้องการมองไกลมากแล้ว คือชำนาญแค่ เก้าสิบสี่ เมตร แล้วก็พุ่งไปเลยกลับบ้านกันเลยนะครับ ก็แล้วก็ความสูงสูงความเร็วสูงสุดกับความสูงสัมพันธ์กันเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับผมหลังจากที่ขึ้นไปสูงสุดคือ เก้าสิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็จะได้ความเร็วสูงสุดตามมาครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมนี่คือสูตรที่นกใช้นะครับ เหมือนเดิมเลย โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับก็คือโก้ห้าวันนะครับ โก้ห้าวัน อ่าโก้ห้าวัน วันนี้มันหลงทางไปค่อนข้างเยอะครับ บินวนไปนานทีเดียวเชียวครับผม เราจะมาดูตัวเลขข้อมูลของมันกันนะครับ โก้ห้าวันเป็นไงบ้างครับ โก้ห้าวันวันนี้ทำ speed สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้าจุดเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ maximum altitude อยู่ที่ แปดสิบแปด เมตรเองนะครับ ต่ำที่สุดครับ จากในบรรดา สอง ตัวที่ผ่านมานะครับ เกิดอะไรขึ้นกับโก้ห้าวัน ระยะทางที่มันใช้บินวันนี้นะครับ อ่า total distance นะครับ สี่สิบเอ็ด กิโล ไอโก้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปดูขายาววัดซุนก่อนนะครับ ว่าระยะทางที่บินทั้งหมดวันนี้กี่กี่กี่กิโลนะครับ สิบหก กิโลเมตรครับ ขายาววัดซุนนี่นะครับ สิบหกจุดศูนย์เจ็ด กิโลนะครับ อ่า ดูหัวแดงวัดซุนหน่อย หัวแดงวัดซุนเป็นไงบ้าง หัวแดงวัดซุนวันนี้บินไป สิบหกจุดสามหก คือเคียงข้างกันมาครับ ตามที่ผมบอกไว้อะนะครับ ตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่ามันบินลายเส้นทางการบินของมันระหว่างหัวแดงกับขายาววันนี้มันเคียงข้างกันไปนะครับ เรากลับไปดูที่โก้วัดซุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โก้วัดซุนวันนี้บินไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด กิโลครับ หลงครับ โอ้โห หลงครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขที่เป็น summary ออกมานะครับ total distance นะครับ วันนี้โก้วัดซุนบินไป สี่สิบเอ็ด กิโล คือก็ไม่มีคำตอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า มันอาจจะโดน โดนเหยี่ยวโจมตีหรือเปล่า โดนระหว่างที่บินนะครับ อันนี้เราไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็จะพยายามหาคำตอบนะครับ บางทีนกสามตัวบินไปพร้อมกัน หนึ่งตัวถูกเหยี่ยวเลือกเป็นเหยื่อนะครับ เนื่องจากโก้อย่าลืมนะครับ โก้มันสีไปทางขาว สัตว์นักล่าจะล่านกตัวสีอ่อนนะครับ เนื่องจากมองเห็นได้ชัด แล้วก็การพรางตัวในสมมุติว่าเหยี่ยวเนี่ยมันบินสูงกว่านกนะครับ มันมองลงมา เราจะสังเกตนะครับว่าลายของนกพิราบเนี่ยคือการอำพรางตัวนะครับ เพราะว่าอย่างเช็คลายกะเนี่ยนะครับ เช็คเนี่ยเวลาถ้าเรามองจาก top view ลงมาเราเห็นลายที่ปีกมันเนี่ย แล้วด้านล่างคือป่าหญ้าเป็นพื้นเนี่ย มันเหมือนลายพรางนะครับ อ่า ผม ผมจะบอกให้นะครับ นี่คือวิธีการพรางตัวของสัตว์นะครับ อันนี้ผมได้มาจากเสือหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีวิธีลวดลายของเสือหรืออะไรเนี่ย เป็นการพรางตัวนะครับ มันทำให้จับสังเกตได้ยาก เราลองสังเกตเลยนะครับ ว่าเวลาเสือหมอบอยู่เนี่ย เราแทบจะมองไม่ออกเลยว่านั่นคือเสือหรือเปล่า เวลามันอยู่นิ่งๆนะครับ เพราะว่าลวดลายของมันพรางตัว นกพิราบก็เช่นกันนะครับ ลายเช็ค ซึ่งเป็นลายพื้นฐานของนกพิราบเลยเนี่ย มันถูกใช้ในการพรางตัว เนื่องจากว่าสัตว์นักล่าเนี่ยจะบินอยู่สูงกว่านะครับ สูงกว่าสัตว์ผู้ถูกล่านกพิราบบินอยู่เตี้ยกว่านะครับ เวลามันมองลงมาเนี่ย ลายเช็คก็คือลายสีกาบของนกพิราบเนี่ย มันจะช่วยให้นกพิราบในการพรางตัวนะครับ ส่วนลายสีเทาหรือลายสีอื่นๆเนี่ย ก็พรางตัวในเขตเมืองครับ นกอย่าลืมนะครับ แล้วก็ในภูเขาหิน อย่าลืมนะครับว่าชื่อเดิมของนกพิราบก็คือ Rock Pigeon นะครับ ก็คือมันอาศัยหน้าผาหิน ก็คือสีเรียบๆแผ่นเรียบๆ ซึ่งลายสีเทาไอ้ Navy Blue เนี่ยนะครับ มันก็คล้ายๆหินสีเทา แล้วก็มีบาร์สองขีดเพื่อช่วยพรางสายตานะครับ อันนี้ผมก็ให้เป็นจุดสังเกตไว้นะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดเรื่อง นกสีขาวทำไมถึงไม่อยู่รอดจนจบการแข่งขันจำนวนมาก แล้วก็นกสีขาวทำไมถึงหาตัวเก่งยาก มันมีเรื่องของสัตว์นักล่าครับ อันนี้ผมผมจากข้อมูลที่ผมศึกษามาผม นานแล้วเรื่องพวกนี้ผมอ่านมาตั้งแต่ก่อนที่จะเลี้ยงนกพิราบแล้ว แล้วผมก็พอรู้อะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังครับ ก็สอดแทรกไปนะครับ ไม่ใช่ว่ารู้เยอะนะฮะผมก็อ่านมาจากนักวิทยาศาสตร์ที่เขาวิจัยมานะครับ ไม่ใช่ว่าผมรู้เองด้วยตัวเองนะครับ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่ามาแชร์แบ่งปันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมเคยอ่านมานะครับ งานพวกนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ เราก็ได้สถิติที่น่าสนใจ ที่ไม่ค่อยดีบางอย่างนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็อาจจะจบคลิปเท่านี้เลยนะครับ ก็คือโก้ห้าวันวันนี้หลงทางไปไกล สี่สิบเอ็ด กว่ากิโลครับ ในขณะที่เพื่อนๆของมันบินแค่ สิบหก กิโลกว่าๆเองนะครับ เพื่อกลับบ้านครับ โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับ ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ